ท่านผู้ชม หนู หนูอยู่เนี้ย หุย วิ่งก็เลยตัวเท่าแขนนะผม ตัวเท่าแขนเลยอ่ะหุยอย่างใหญ่อ่ะ โผล่หัวเห็นตรงนี้แล้วหุย หลังนะผมผมดักไว้ด้วยกันเลยผมเฮ้ยหลังแรกตี โกงตีท่านผู้ชมโกงตี หลังแรกโกงตีโดนไหมเอ่ยโดนไหมอุ้ยนี่ไงท่านผู้ชมอุ้ยนี่ไงโดนแล้ว ผมเห็น โกงตีท่านผู้ชมหลังที่ผมรีวิวนะ มีตัวไหมเอ่ย ดูนะผม ดูฮะ โกงตีนะ เฮ้ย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  โกงขยับนะเอ้านี่ท่านผู้ชมโดนแล้ว มีไหมเอ่ย นี่นะฮะอุ้ยท่านผู้ชม โกงตีเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเรียบร้อยท่านผู้ชมอุ้ยนี่ครับ ก็ต้องสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้ผมพามาดักหนูมีอุปกรณ์ใหม่มาฮะ นี่ครับผม <laughs> อุปกรณ์ใหม่ <laughs> อุปกรณ์ใหม่ของช่างสายล่านะฮะอ่าอันนี้วันนี้ผมเอามาห้าหลังเนี่ยผมเนี่ย <laughs> เอามาห้าหลังแค่ห้าหลังก็แบกเมื่อยแล้วผมเนี่ย กงกับด้วง กงก็ดีอย่างหนึ่งคือได้หนูเป็นด้วงก็ถ้าได้หนูก็เป็นหนูตายอะ แต่กงก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันหนักครับผมแล้วก็มันใหญ่เวลาจะเอาไปหรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากผมเนี่ยแบกก็ห้าเหรอแบกแค่ห้าลูกนี่ก็โอ้โหแย่แล้วครับผมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูอุปกรณ์ใหม่มีมาห้าหลังโอ้โหแต่รอยวันนี้ครับผมนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห หมายนี้ผมเคยมาลงแล้วผมนี่ฮะที่ว่าเคยที่เคยได้ไปนะผมตรงนี้เลยฮะผมเคยได้ตรงนี้มันเจาะรูกันหน่อยเดียวผมรอบนี้มาดูผมเนี่ยโอ้โหรูเป้งๆเลยผมตามนานี่เต็มไปหมดเลยผมเนี่ยโอ้โหหนูไม่เนี่ยฮะข้าวกำลังเหลืองโอ้โหหมาเต็มเลย เอาเดี๋ยวเราดักด้วยกันสักหลังหนึ่ง ดูก่อนไหมไม่ต้องดูเดี๋ยวเราดักด้วยกันเลยนี่นะฮะผมว่าตรงเนี้ยมีตัวแน่ๆครับผม นะเหยื่อแล้วผม อันนี้ อันนี้อันนี้เป็นเหยื่อขี้ไต้นะผมเนี่ย ขี้ไต้นะผมเนี่ย ขี้ไต้เผาเดี๋ยวผมจะเผาขี้ไต้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะฉีดน้ำหอมเข้าไปด้วย <laughs> เอาแบบจัดๆเลยฮะ วันนี้ลองอุปกรณ์ใหม่ดูบ้างด้วงบางทีเดี๋ยวมันจะเบื่อผมเนี่ยฮะ <laughs> นี่เลยนี่ฮะ อ่ะ ไม่ได้ใช้นานแล้วผมเนี่ย ใหม่เลยผมเนี่ยออกใหม่เลย <laughs> ซื้อตลาดแถวบ้านนะฮะ มีขายทั่วไปครับผมเนี่ยจุดนะผมที่ได้ นี่แหละ จุดให้มันติดนะผมมองเห็นไหมเนาะ เนี่ย จุดให้มันหอมสักหน่อยฮะ วันนี้จัดสองอย่างแล้วครับผมเนี่ยเอาทั้งจุดด้วยแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวใส่น้ำหอมนะฮะอ่านี่เลย น้ำหอมเข้าไปด้วยเพื่อความหอมนะครับผม <laughs> นี่ฮะ ขีดเลยน้ำหอม สองมืดนะฮะ อืมเพื่อความหอมนะผม ดักยังไงดีรู ถ้ารูอย่างนี้แล้วผม ดักออกมาห่างๆสักหน่อย อืม รูอย่างนี้ ต้องบังต้องทำทางดีๆนั่นแหละอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยหนูมันเข้าได้ทั่วฮะดักค่อนข้างยากนะผมถ้าหนูเนี่ยกรงมันดีไม่ดีอย่างนึงคือหนูขึ้นหลังกรงมันลั่นนะผม ลองดูลองดู ลองจัดกันดูฮะ เดี๋ยวดักให้ดูสักหลังหนึ่ง อ่ะนี่ฮะผมดักนี่คือ ผมจะเอาหญ้ามาโปะ เอาหญ้ามาโปะไว้ด้านหน้าด้วยด้านข้างนะผม พยายามบังคับให้หนูเขาวิ่งมาด้านหน้าอย่างเดียวนะ ให้เข้าเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียว บังคับหน่อย บังคับกันหน่อยครับผมนี่ฮะอ่า จัดที่จัดทางเขาหน่อย อ่า น่าจะโอเคผมอย่างนี้ เดี๋ยวหนูเขาได้กลิ่นเขาก็ออกมาฮะอย่างเงี้ยเขาเดินเขาเดินขึ้นทางนี้เดี๋ยวถ้าลองเขาได้กลิ่นเขาต้องเดินมา อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขอดักครับผมอีกสี่หลัง <laughs> วันนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนประมาณสองทุ่มครึ่งจะมีแต้มให้รับชมกันบ้างไหมนะฮะผม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอดักฮะมันจะมืดอีกแล้วครับผม อ่ะครับผมก็ต้องสวัสดี เอฟ ซี ตอนช่วงประมาณสักสามทุ่ม <laughs> สามทุ่มครึ่งครับผมวันนี้ <laughs> อ่ากินข้าวเสร็จแล้วผมก็เลยออกมายามหนูนะครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกรงด้วยกันนะผมวันนี้ว่าอุปกรณ์ใหม่ของเราจะเป็นยังไงนะครับผมจะมีแต้มให้รับชมกันบ้างไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยด้วยกันเลยลุยฮะ มีอยู่ห้าหลังลุยด้วยกันจะมีตัวไม่มีตัวนะผมลุยฮะ ท่านผู้ชม หนู หนูอยู่เนี้ย หุย วิ่งก็คึกเลยตัวโตแขนนะผม ตัวโตแขนเลยอ่ะหุยอย่างใหญ่อ่ะ โผล่หัวเห็นตรงนี้แล้วหุย เสียดายแท้ โห นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยว อยู่นี่เลย นี่ท่านผู้ชม เนี่ยรู นี่ โหย นี่ฮะรู รูขึ้นแบบเต็มไปหมดเลยอะผมเนี่ย โอ้โห หนูใหญ่ๆเลยผมเนี่ย โอ้น่าโมโหแท้ นู่นผมผมดักไว้นู่นนะนะฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้นู่นนะนู่นนะนู่นนะตรงนั้นเลยฮะ ผมดักไว้นู่นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน เฮีย โอ้พาดูเลยผมเนี่ย ผมเห็นรูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อีกรูของผมเนี่ย หนูตัวเท่าแขนเลยผมเมื่อกี้เนี่ยฮะ นี่ก็รู้ผมเนี่ย นาเขากำลังจะเกี่ยวผมเนี่ยฮะเนี่ยฮะเขาเขามาปัดข้าว ออกจากริมริมหมดเลยนะผมเนี่ยเขาจะเกี่ยวแล้วผม อ่ะไปไปดูด้วยกัน ดู ดูนี้กันก่อน หลังแรกเฮ้ยท่านผู้ชม ผมเห็น กรงตีท่านผู้ชมหลังที่ผมรีวิวนะ มีตัวไหมเอ่ย ดูนะผม ดูฮะ กรงตีนะ เฮ้ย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  กรงขยับนะเอ้านี่ท่านผู้ชมโดนแล้วอุ้ยนี่ไง ท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้โห นี่แล้วเรียบร้อย เอา นี่เลย <laughs> หลังที่ผมรีวิวนะฮะนี่ฮะ อ่ามาเย็นนี้เลยนี่มาเย็นนี้เลย โอ้โห สวยสวยสวย ทำยังไงอ่ะเอาโอเค เดี๋ยวผมแต้มแรกของเรา <laughs> โอ้ อ่า นี่ครับผมโอ้ย ผมบอกแล้วตรงเนี้ยมันมีตัว <laughs> เดี๋ยวเราจะทำยังไงเนี่ย <laughs> ผมเอากระสอบมาด้วยนะผมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจัดการเลยจัดการเลย <laughs> ใส่กระสอบใส่กระสอบครับผมโอ้ นี่นะฮะ จะจัดการก่อนแล้วครับผม อ่ะ <laughs> มาแล้วแต้มแรกแต้มแรก ฮะ <laughs> จับใส่กระสอบแล้วผม <laughs> เรียบร้อยผมอ่ะเดี๋ยวผมขอจัดการก่อนนะผม ผมจัดการเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> อ่ะ มาแล้วครับผมนี่ฮะโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ฮะ นี่ฮะ ทั้งฉีดน้ำหอมด้วยทั้งจุดด้วยนะให้ได้ให้ได้ให้ได้ สวยงามเลย อ่ะอ่า นี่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 ฮะเลยเสาเลยเสาไปหน่อยฮะ <laughs> ดูสิ เป็นยังไงนะครับ <laughs> ตรงนี้ผมเห็นมีรูอยู่หน่อยนะ ลุ้นที่ฮะ ลุ้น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 ด้วยกัน นี่ผมโอ้หลังนี้กรงยังไม่ปิดครับผม <laughs> มีรูอยู่นี่นะผมเนี่ยรูอยู่นี่ อ่ะไปเราไปเดี๋ยวเราไปดูต่อฮะนี่เราไปลุ้นเช้าฮะ ไปครับผมไป ดูนี่บ้างทางนี้มีสองหลังนะผมผมดักไว้ด้วยกันเลยผมเฮ้ยหลังแรกตี กรงตีท่านผู้ชมกรงตี หลังแรกกรงตีโดนไหมเอ่ยโดนไหมอุ้ยนี่ไงท่านผู้ชมโอ้ยนี่ไงโดนแล้ว นี่ครับโอ้ย นี่ครับผมโอ้ย นี่ครับโอ้โห สวยเลยสวยเลยโอ้นอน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  นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูอีกหลังนึงผมผมดักไว้ใกล้ๆกันอีกหลังนึงฮะเอาดูดิ ตรงนี้รูเยอะเลยครับผมเนี่ยฮะ ตรงนี้รูเยอะเลยอ่าหลังนี้หลังนี้ยังอยู่ผมไม่แว่ นี่ครับนี่ครับนี่ฮะหลังนี้ยังอยู่อ่ะโอเค เราดูหลังนู้นด้วยกันฮะ โอ้ยนี่ครับผมดูดูดูนี่นี่ดูรูฮะ นี่ก็รูผม นี่ก็รูนะ โอ้ ไม่ดักได้ยังไงครับผมนี่ฮะรูเต็มไปหมดเอาดูสิ <laughs> ดูสิ นี่ครับโอ้ยนี่ครับผมแต้มที่สอง โอ้ นี่ครับผมท่านผู้ชม นี่ฮะ โอ้ชัดไหมเอ่ย แต้มที่สองของเรานะผมนี่ครับโอ้ยไซส์ครึ่งโลผมนี่ฮะ เอ้ากงก็ยังไม่พลาดนะผมนี่ครับ <laughs> เอา จัดการนะผมเอาใส่นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอจัดการนะผมเดี๋ยวผมขอใส่กระสอบกันนะ ไปครับผม <laughs> ฮะนี่ครับผม <laughs> จัดการแล้วครับเรียบร้อย <laughs> นี่ครับผม อู้แต้มที่สองแต้มที่สองหลังที่สี่นะฮะเอา เอาเรียบร้อยเลยใส่แล้วฮะ โอ้วันนี้นี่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 ครับผมโอ้ดูรูผม โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม ดูหลังที่ห้าครับ เป็นยังไงเนาะ นี่ฮะรู นี่ก็รูนะฮะโอ้โห จำหนับผม โอ้นี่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 หูยนี่ท่านผู้ชม โอ้โห เพิ่งขุดออกมาใหม่ๆแล้วผมเนี่ยดินยังดำอยู่เลย นี่ฮะ กงผมยังอยู่ <laughs> อ้าวโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นเช้าว่าอย่างนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราสรุปหนูด้วยกันนะ เราสรุปหนูด้วยกันนะวันนี้ ดักห้าหลังแล้วผมนี่ฮะ <laughs> โอ้ ไม่มีพลาดนะผมนี่ฮะโกงครับผมอ๋อ นี่ครับผมโอ้สวยงามเลยนี่ฮะ ไซส์มันครึ่งโลผมนี่ฮะสองตัวเลยผมเนี่ย <laughs> นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วสองตัว <laughs> อ่ะเดี๋ยว ผมจะกลับไปชั่งที่บ้านผมให้รับชมแล้วว่า ตัวจะสองตัวนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่ผมตัวนี้สองตัวนี้ผมกะว่าประมาณทักโลผมเนี่ยฮะ <laughs> รวมๆกันนะผม สวยงามสวยงามสวยงามเดี๋ยวเรามาลุ้นกันด้วยด้วยกันอีกด้วยกันอีกทีตอนช่วงเช้านะเดี๋ยวผมจะเอาหลังที่ผมเอากลับมาผมนะฮะเดี๋ยวผมจะจะย้ายไปไว้ตรงหลังแรกนะผมหลังไม่จะบอกว่าหลังแรก ก่อนถึงหลังแรกนะฮะที่ผมเจอหนูผม เดี๋ยวผมผมว่าเช้าต้องมีลุ้นนะผมเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอไปดักฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันอีกทีตอนช่วงเช้าผมโอเคฮะ ก็ ต้องสวัสดี เอฟ ซี ตอนช่วงประมาณสักตีสี่ครึ่งผมฟู่อากาศครับผม อู้เย็นไปหมดครับผมขับรถมาถึงหมายโอ้โหมือเย็นเจี๊ยบเลยนะโอ้โหอย่างเย็นเย็นจัดเย็นจัดอ่ะเราไปดูกรงด้วยกัน ก็มีอยู่ห้าหลังแล้วผม เมื่อวานนี้ที่เห็นหนูออกข้างนี้นะเมื่อคืนเมื่อคืนนี้นะผมแหมกระโดดตัวเท่าแขนเลยฮะ แล้วผมก็ไปลงไว้ใกล้ๆกันฮะผมเห็นมันมีรูอยู่เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน จะโดนไหมฮะ มันต้องโดนนะผมว่านะดูด้วยกันเลยเช้านี้มีไม่มีนะกงห้าใบเมื่อคืนนี้เอาไปสองฮะเดี๋ยวเช้าเข้าไปลุ้นด้วยกันมีมีกี่ตัวไปลุย ดูนะหลังแรก ตรงนี้นะใกล้ๆนี้นะ ผมเห็นมันมีรูอยู่นะเดี๋ยว นี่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 ฮะนี่ฮะรูอยู่นี่ ผู้ชมเห็นไหมเอ่ย เออผมดักไว้ข้างในแหละดูฮะกงตีไหมฮะ กงตีไหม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  ไม่ไม่ตีครับผมโอ้โห อ่ะไม่ตีก็ไม่เป็นไรไม่ตีก็เก็บสิฮะ อืมนี่ฮะ ปึ๊บอ่ะนี่เลย ไป ดูหลังต่อไปกัน หลังนี้เมื่อคืนนี้ ตรงนี้เมื่อคืนนี้ ลั่นนะฮะเช้ามาดูสิ เป็นไงครับผม มีตัวให้แต่มีแต้มให้รับชมไหมนะฮะ หลังนี้หลังนี้หลังนี้ <laughs> เงียบซะแล้วฮะ <laughs> เอา เงียบเก็บสิฮะเป็นไรล่ะ อ่ะนี่ฮะ ปึ๊บเรียบร้อยอ่ะไป สามหลังสามสองหลังไปแล้วนะยังฟาวอยู่เลย ดูหลังที่สามด้วยกันนี่นี่นี่ตรงนี้นี่ เป็นยังไงเนาะ หรือเมื่อคืนเอาไปหมดแล้ว <laughs> ดูสิ ดูหลังนี้ด้วยฮะ หลังนี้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  เฮ้ยยะ หลังนี้ยังเงียบอยู่เลยครับผม <laughs> โอ้ลอยครับผมเนี่ยมันน่ามีตัวออกจะตายไป เอ๊ะ มันไม่มีตัวมานี่ฮะ นิ่งนี่แท้ อ่ะเก็บสิ ไม่มีทำไงฮะไป ดูหลังต่อไปฮะ ไปดูหลังที่สี่ครับผม หลังที่สี่เมื่อคืนนี้เอาไปตรงข้างบนเนี่ยตวงเลยนะ นี่ฮะตรงนี้ครับผม เมื่อคืนนี้เอาไปตรงนี้ตวงนะ ผมเลยย้ายไปดูหลังนี้กันบ้างฮะหลังนี้หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้หลังนี้หลังนี้ ไอ้ยะ เงียบกริบเลย สงสัยมีตัวเดียวเหรอผมไม่ว่าไม่มีตัวเดียวนะหนูเนี่ย อ่ะไปฮะเดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายด้วยกัน ยังไม่มีแต้มให้รับชมเลยเช้านี้ ไปดูหลังสุดท้ายด้วยกันฮะ เป็นยังไงเนาะ สี่ห้าหลังแล้วฮะดูหลังนี้ด้วยกันเถอะเอ่ย มีไม่เอ่ย นี่นะฮะอุ้ยท่านผู้ชม กงตีเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเรียบร้อยท่านผู้ชมอุ้ย นี่ครับโอ้โห เห็นไหมเอ่ย เรียบร้อยนึกว่าจะไม่มีแต้มซะแล้วโอ้ยนั่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ชัดๆหน่อย <laughs> นี่ครับโอ้โห ตัวแทบเต็มกรง เอาแล้ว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 โอ้ยนี่ครับผมท่านผู้ชมโอ้ย ไม่น้อยท่านผู้ชม โอ้จำนับเลย โอ้ตัวไซส์เกินครึ่งโลเลยครับผม ขี้ตรงขี้ใต้ผมกระจุยกระจายหมดเลย <laughs> สุดยอด <laughs> มีแต้มมีแต้ม ก็เราก็สรุปหนูด้วยกันเลยนะโอ้โหนี่ครับผมโอ้โหแต่ แต้มตอนช่วงเช้าแล้วผมโอ้ดูเลยครับผม โอ้ใหญ่เบ้อเร่อเลย กรงก็ดีอย่างครับผมเนี่ยฮะมันก็จะได้เป็นหนูเป็นนะผมก็พูดถึงว่าถ้าเราขังไว้ได้ก็ดีฮะ แต่ถ้าใช้ถ้าใช้เป็นด้วงหรือกับเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็เรียบร้อยอ่ะมันก็คือตายหมดนะแต่อย่างนี้ก็คือว่าโอ้มันก็ได้เป็นหนูเป็นได้แล้วผมเนี่ย แต่กรงไม่ดีอย่างหนึ่งฮะมันใหญ่ครับผมเนี่ยฮะห้าหลังนี่คือผมสะพายเมื่อยเลยครับผมเนี่ย <laughs> อะไรก็ดีหมดทุกอย่าง แต่มันใหญ่แล้วมันหนักครับผม <laughs> อ่ะ ก็โอเคสรุปแล้วว่าเมื่อคืนนี้ได้ไปสองตัวแล้วผมสำหรับหนูกรงฮะเช้ามาอีกหนึ่งตัวก็เป็นสามก็เป็นสามแต้มผมโอ้ก็ถือว่าเนี่ยผม ดักสามดักห้าหลังได้ห้าตัวเอ๊ะได้สามตัวนี่ก็ถือว่าโอ้โหยังหมาเลยผมเนี่ยเกินครึ่งแล้วผมจริงๆก็สองตัวนี่ก็อ่ะแล้วก็ก็ได้ครึ่งแล้วผมเนี่ยนี่สัตว์ไปสามเลยอะโอ้ก็โอเค อ่ะ ก็โอเคก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม